โอ้โหพี่น้อง สมุนไพรขึ้นเพียบเลยฮะหน้าฝนเนี่ย ดูฮะ เยอะแยะเลยดูนี่นะ สุดยอดจริงๆเลยฮะ นี่แหละธรรมชาติให้เรานะฮะ ปลูกป่าได้ปัจจัยสี่มาเลยฮะนะ ทั้งอาหารทั้ง ยารักษาโรคนะทั้ง ที่อยู่อาศัย ถ้ามีสัตว์ป่านะก็จะได้เรื่องของ เครื่องนุ่งห่มได้ด้วย หรือมีพืชบางชนิดก็สามารถที่จะทำเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มได้ สุดยอดจริงๆฮะ สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้าบรรยากาศสบายๆแดดโอ้โหกำลังงามเลยฮะ เดี๋ยวน้าเล็กพามาชมสมุนไพรที่เกิดในป่าแห่งนี้นะก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ กำลังได้รับความนิยมนะมีชื่อเสียงกันอยู่ นะ นี่แหละมีป่าก็จะมีเรื่องของ แหล่งอาหารมีแหล่งของสมุนไพรนะ แล้วก็ไม้ที่สามารถที่จะเอาไปสร้าง ที่อยู่อาศัยได้ หรือไม้บางชนิดก็สามารถที่จะเอาไปทำเครื่องนุ่งห่มได้นี่แหละ มีป่าก็มีครบทุกอย่างอย่างเงี้ยปัจจัยสี่ของเรา เดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้น้าเล็กจะพาไปชมต้นอะไรที่เป็นสมุนไพรในป่าแห่งนี้นะป่าตะเคียนของเรานี่ไปดูครับ ครับผมวันนี้น้าเล็กจะพามาเดินชมในป่าของเรา นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารนะคือมีเห็ดอะไรสารพัดอย่าง นะมีเห็ดมีผักมี อะไรที่เราเป็นอาหารได้แต่นี้เรามาดูวันนี้มีสมุนไพรด้วยนะ ก็พามาดูว่าสมุนไพรที่น้าเล็กพามาดูวันนี้มันคืออะไร นะ เรามองตามพื้นนี่ก็จะเห็นเขียวๆเป็นใบหญ้านะ แต่ถ้าเรา เพ่งดูใกล้ๆเห็นไหม โอ้โห สมุนไพรทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย อันนี้คือต้น โดไม่รู้ล้ม นี่ฮะ โดไม่รู้ล้มจริงๆฮะกำลังงามๆเลยเนี่ย ขยายพันธุ์ได้ดีฮะเพราะว่า เนี่ย ความชุ่มชื้นของดินของหญ้าแถวนี้เนี่ย อะไรหล่นมาก็เกิดฮะ โดยเฉพาะโดไม่รู้ล้มเนี่ยเขาขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด มีต้นที่มันออกเมล็ดออกมาเนี่ย มันก็จะ ฟุ้งกระจายตกอยู่แถวนี้ แล้วก็จะเกิดกันได้ง่ายๆเนี่ยช่วงหน้าฝนก็จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมฮะเนี่ย เยอะจริงๆ นี่แหละฮะมีป่านอกจากจะเป็นแหล่งอาหารก็ยังเป็นแหล่งสมุนไพรได้อีก โดไม่รู้ล้มเนี่ยก็ในทางเภสัชวิทยาเนี่ยก็บอกว่าเป็นยาที่ใช้ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย นะ มีทั้งฤทธิ์แก้ไข้เนี่ยมีการเกี่ยวกับบำรุงร่างกาย ก็ใช้ได้ทุกส่วนเลยฮะนะตั้งแต่ใบลำต้นราก บางคนก็เอารากมา ดองเหล้านะผสมกับพวก ม้ากระทืบโลงนะ ช้างผสมโขลงอะไรเงี้ยบำรุงกำลังอะนะแล้วแต่ นะ บางคนก็ ผสมกันดองยากัน บางคนก็เอาใบมาต้มกินนะบำรุงร่างกายแก้ไข้ได้ พวกรากพวกอะไรก็ต้มกินได้ เห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้าเรามีป่าแล้วมันก็จะมีพวก เป็นแหล่งอาหารและยังเป็นแหล่งสมุนไพรได้ด้วย เห็นไหมปัจจัยสี่เนี่ยมันจะมาเลยฮะ ไม้ก็ทำเรื่องของ โครงสร้างทำบ้านทำอะไรก็เป็นที่อยู่อาศัย เห็นแล้วชื่นใจฮะนะนี่ ก็พามาดูกันฮะหน้าฝนว่าสมุนไพรมันเริ่มเกิดกันแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะ นี่มาดูลักษณะใบของเขานี่ก็จะ เป็นใบเดี่ยวนะ ออกมาจากโคนของลำต้นแล้วก็จะแยก นะสลับกันไปนะ อยู่สลับกันไปแล้วก็วางราบกับพื้น นะ เนี่ยอันนี้ล้มนะฮะแต่ว่าส่วนที่ เขาบอกว่าโดไม่รู้ล้มเนี่ยก็คือจะเป็นก้านดอกของเขานี่จะตั้งตรงขึ้นมาสมมติ อย่างนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ออกดอกเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยตั้งออกมาอย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่เราเดินเหยียบหรือรถทับเนี่ยมันล้มอย่างเงี้ย มันไม่หักฮะมันก็จะเด้งกลับคืนมา เนี่ยอย่างนี้ให้เขาเรียกว่าโดไม่รู้ล้ม ดูลักษณะใบของเขาเนี่ย มีรอยหยักเหมือนฟันเลื่อยเห็นไหมฮะ ใบสากนะฮะใบสาก เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย เหมือนมองเหมือนมันๆแต่ว่าเอามือลูบแล้วจะสากนะฮะ นี่แหละฮะต้นโดไม่รู้ล้มสมุนไพรที่เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงร่างกายแก้ไข้นะ ต้านพวกแบคทีเรียต่างๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมนะบรรยากาศของป่าที่มีสมุนไพร ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชม น้าเล็ก กิตนายชาแนลสวัสดีครับ